เอาละครับเซียนบอมป้าละ
นี่ครับ เห็ดไข่ครับ
เฮ็ดไข่โอ้โหงาม สวัสดีครับ วันนี้มาแอลดอยครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ไอ้ดอยขะม้อนะ ดอยขะม้อลำพูน
อันนะทายหุบเป้าเดียวขโมยเลย
พากันมา เสาะเฮ็ดเสาะหนอครับผม มาแอลเนาะ นี่ดอยขะม้อลำพูนนะครับ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ อันนี้ อันนี้ผ่านนะผ่านเอก <laughs> ผ่านนอผ่านนอ ผ่านนอผ่านเฮ็ด อ่ะอันนี้ทีมงานผ่านผ่านนอ ผ่านนอผ่านเฮ็ดนะครับ
เติมพลังแล้วครับหนึ่งโบก
เติมพลังคนละโบคนละโบละ
ไปแล้วครับคนละหนึ่งโล
นี่ก็ได้นะ
น่าคือประมาณนี้เลยผมน่ะ
เนี่ยเตะให้ลมขวาง
มากันประตู ดอยแห้งแข็ง ดอยจะวนนี้เกี้ย
พร้อมไหมครับพานทั้งหลาย
ดูเส้นทางครับยาวไกล
ผมขอถอนตัวกันได้ครับผมปวดขาละ อันนี้แค่ ขึ้นมากำเดียวได้นะ
กำลังปีนดอยครับยังไม่ทันได้ขึ้นเลยครับ
มาแล้วครับเซียนบอมป้าละ
นี่ครับ เห็ดไข่ครับ
เฮ็ดไข่โอ้โหงามๆเลย เก็บเลย
ฮะ
นี่เห็น เอากล้องขอกันมา <laughs> แน่นขนาดไหน
โอ้เน้นเน้น
ไม่ได้เอานั่นมา
เดินยาวครับ
ได้ละ เฮ็ดแดง
อย่างไรต้องได้ เติมพลังแล้วครับ
โอ้โห ยังงามเลย บอมจัดการ
สุดยอดครับ โอ้
ไหนพูด
ไหน หาจะดีเลย เออปุ่นสุด ปุ่นนั่นนะ
นี่ดูสิ แล้วก็บุญไปเนี่ย ทางเขาขาย
กันเลย เดินขึ้นไปตัวเองกันเลย ไป
ไหนโชว์หน่อย
โอ้กระโดนจะได้เป็น
ได้กัน อุ๊ย อุ๊ย
เราผู้พิชิตดอยครับ วันนี้
ได้หนอได้เฮ็ดแล้วกับพอ <laughs> ปีก
ยิดเกินดิ
ไหนอะกี้
ตำพริกตำเจียวเหรอ นี่ครับ ไฟดังคือติด
นี่ งามงามเลย
เออ
อันนี้แค่ตีนด้อยเนาะ
นี่เขตตีนครับ เดินสามเก้า
ดู นี่แค่ตีนด้อยนะครับดูบุญ อันนี้ไปซ้อเฮ็ดเออซ้อซ้อนอ เอาหน้าอย่างมาได้นะ
อันน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำวิเศษเพราะว่าอยู่ข้างดอยขะม้อ
<laughs> น้ำเติมพลัง
เออน้ำเติมพลังเพิ่มพลังหรือว่าตัดกำลัง
อันนี้เดี๋ยวขึ้นนี่ก็ขึ้นไปดอย บนผายนะ
ข้างหน้าก็เป็นปลานอ
เดี๋ยวเราไปนี่ไปป่านอนเนาะ
เออ
พอนะครับมันเจ้าคือ มีหมอกนะครับ เสียนโบกับเสียนบอม หาเฮ็ดอยู่บนครับ มวนๆครับวันนี้ครับ
ทีมงานสวนนอ
ทีมงาน ทีมงานเฮ็ดทีมงานนอ ผ่านเฮ็ดพันนอ ได้จัดนักเอาเหรอ
ใกล้ใกล้ ใกล้ตรงนี้ก็เป็นปลานอ
ไปเดี๋ยวเราจะลง
พุ่นก็เป็นปลายด้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปหานอนนะครับ
กูอิตแต่กูอิตแต่หันดอยแล้ว
นี่
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
เป็นลูกเป็นลูกอยู่เลย
ให้มันก็ ให้มันก็
เม็ดขาวเลย
นั่น
แค่กี้จะลงปลานอกันเหรอ
ไปกัน
เออนึกว่าถ้าบนถ้าลงกันอยู่บนนี่ก็ล้อกันได้เนี่ย
บรรยากาศครับบรรยากาศ
เอากับกับตังเก่าเนี่ย
จะไปถ่ายนอบลงไปนอจะได้
บ้าน
พอบรรยากาศครับ
เขาห้องหาคน้
โอ หมอกเต็ม
เออยิงลงที่ที่กว่า นั่นแปดโมงเจ็ดสิบห้านาทีอ่ะ ที่เอาไฟมาดังเหรอ
น้ำอมฤต
แล้วไม่ทานได้เหรอ โบสักโก้งเหรอน้ำเพิ่มพลังอ่ะ เดี๋ยว คนละโบกสองโบกกับบอมเดียวกับจะป้ากันข้าวกอหนอก็ต้องมีหนอ
ตอนนี้กำลัง มาเอานอครับ ฝนกระตกครับโอ้
เนี่ยนอย
ไหนครับล่ะ
อ๋อเอาเป้เนี่ยกินมาไทยนี่ละกิน
อุ้ย
เนี่ยพี่เนี่ย นี่ครับหนอครับ หน่อไม้ไร่
อู้ เข้าป่าเข้าเราแล้วพี่น้อง นอไม้ไล่ครับนอไล่
นี่ไง
นี่ปะโต เอาเพียนฮักเลย ผ่าน
นี่ครับ
นี่ครับการฮัก
ฮักครับ
การฮักที่ถูกต้องนะครับ
นี่
อีกาหม้อขนาด
นี่กวางกินกันเลย
พากันไปหาครับคนละตีคนละตัง ฝนตกครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ เดี๋ยวพอผลงานเนาะพอดีฝนตกนะครับ หน่อไม้นะครับ เห็ด โอ้ พี่เห็นไหมเหรอ พี่เห็นไหมครับเหรอ
เหลวหมดแล้ว
<laughs> นอนอฟาด จริงๆในรถไปแหมนะครับนี่อันนี้ไปไหว้ไปละ นี่โบ ได้นอ แต่ฝนหนักอยู่ โอเคนะครับฝนตก คอ อ่ะตอนนี้เขาได้ปิกมาแล้วนะครับ
ได้นอมาแล้วครับ
นี่
บรรยากาศฝนตกหำ
พานเองนะครับโอ้ได้นอเป็นกองใหญ่เลย สุดยอด
บอม
พานบอม
มันขึ้นกับโคกไอ้ก็ได้หรือเปล่า
เตลิดดอยสองตลบ
นักเหมือนกันนักเหมือนกัน อันนี้พานโบก
ฮานโบเมือง
มันเหม็นนมวะ
นักรบเมืองตากครับ
นักรบเมืองตาก
มันเหม็นนมวะกินได้อยู่นี่ มันเอาเหงาเตะหวานเนาะ
ไม่ อันนั้นเป็นห้องไม่ครับ
ที่พอที่มันโกกอกไม่ให้นุ่นยาวไปซอก
จะเอา จะเอาไปกินก็ว่าอย่าไม่ไปเป็นกระบองครับ
โบสงสัยจะเอาไปแผงก้างมาตัวครับ
<laughs>
โบเล่นโกกยาวไปซอกเลยครับ
นอนยาวๆน้องเขียวสักอันนะ
เออ ไอเอามัน
ครับเดี๋ยวคลิปนี้จะได้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทีมงานก็จะ เอ่อตัดหางนอกัน
คลิปหน้า ก็หา
คลิปหน้า บ่ฮู้ได้จะไปทางใดนะครับ
ที่มันบนเนยนะครับ
เทาเฮ็ดครับบนเลยครับ
ซอเฮ็ดดีๆไปเอานอครับ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับ
คลิปหน้างมหอยงมเปล่าครับ
บ่อิดนี่เนาะโลกจังหน้าบ่รู้
เออเย็นดี
ป้าลุงครับเพิ่น
เออไม่เคยไม่เคยอย่างนั้น
ได้นอได้เฮ็ดมาแล้ว
ถ้าอันนั้นเป็นตังเขาเข้าไปป่าไหน
โอ
ครับ
้
ถ้าว่าเขาเคยมาน่ะเลาะคุยลุงก็ไปเอา
งามกันนะ
ถ้าถ้าไปลึกๆมันเป็นชุดที่ไหน
สองนกเลย
หนทางนี่สุดไหนลูก
มันไปหายไปอีกพุทธระเบิดหินพวกหาแยกขวามือไปอ่ะไม่รู้ตั้งเพลงใครอ่ะเอาไปตามตางปุ้นไปบงเงี้ยพวกอ่ะ พวกเป็นเงี้ยลงมาท้าพวกอ่ะ
โอ้ลงมันหาเพิ่นเลยกัน
อันนี้มางามกันนะ
ไอ้ว่าข้ามที่จากหินท่อนนะไอ้มีสามท่อนรู้จักได้ไปอ่ะ ไปหา